หัวใจของแม่
A mother's heart.
ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ทีปะ
There was a boy named Tipa in a small mountain village.
ทีปะเป็นเด็กขยันและพูดจานอบน้อม
Tipa was hard-working and always spoke politely.
เขาอาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพัง เพราะพ่อจากไปตั้งแต่เขายังเล็ก
He lived with his mother because his father passed away when he was young.
แม่ของทีปะมีอาชีพถักเสื่อจากต้นกก
Tipa's mother wove mats from reeds for a living.
แม้จะลำบาก แต่เธอไม่เคยบ่น
Even though life was hard, she never complained.
ทีปะเห็นแม่ทำงานหนักทุกวันก็รู้สึกสงสาร
Tipa saw his mother work hard every day and felt sorry for her.
เขาสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด
He promised himself to take care of her the best he could.
ทุกวันหลังเลิกเรียน ทีปะช่วยแม่ถักเสื่อ
Every day after school, Tipa helped his mother weave mats.
วันหนึ่งแม่ล้มป่วย ไม่สามารถลุกจากเตียงได้
One day, his mother got sick and couldn't get out of bed.
หมอที่หมู่บ้านบอกว่าต้องใช้เงินซื้อยาพิเศษ
The village doctor said they needed special medicine.
ทีปะไม่มีเงินมากพอ จึงไปหางานพิเศษทำ
Tipa didn't have enough money, so he looked for extra work.
เขายอมทำงานหนักกลางแดด เพื่อให้แม่หาย
He worked under the sun just to help his mother get well.
แม้มือจะพอง แม้เท้าจะเจ็บ แต่เขาไม่เคยบ่น
Even when his hands blistered and feet ached, he never complained.
เงินทุกบาท เขาเอาไปซื้อยามาให้แม่
Every coin he earned went to buy medicine for his mother.
หลังจากนั้น แม่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
After that, his mother gradually got better.
วันหนึ่ง แม่ถามเขาว่า ลูกเหนื่อยไหม
One day, she asked him, "Are you tired, son?"
ทีปะยิ้ม และส่ายหัวเบาๆ
Tipa smiled and gently shook his head.
ผมไม่เหนื่อยเลยครับ ถ้าแม่ยิ้มได้
"I'm not tired at all, as long as you can smile."
แม่ยิ้มทั้งน้ำตา
His mother smiled through her tears.
หลังจากนั้น หมู่บ้านเริ่มรู้ถึงความกตัญญูของทีปะ
After that, the village started to admire Tipa's gratitude.
ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างชื่นชมเขา
The elders praised him with warmth and respect.
วันหนึ่ง หลวงพ่อจากวัดใกล้เคียงมาหาเขา
One day, a monk from a nearby temple came to visit him.
ท่านพูดว่า คนที่มีใจรู้คุณเป็นผู้ใกล้ธรรม
He said, "One who shows gratitude is close to Dhamma."
ทีปะพนมมือกราบท่านอย่างอ่อนน้อม
Tipa respectfully bowed to the monk.
หลวงพ่อจึงให้โอวาทแก่เขา
The monk gave him a blessing and a teaching.
ความกตัญญูเป็นรากฐานของความดีทั้งปวง
Gratitude is the root of all goodness.
ทีปะน้อมรับคำสอนนั้นไว้ในใจ
Tipa took the teaching to heart.
เขาตัดสินใจแบ่งเวลาศึกษาธรรมะ
He decided to study Dhamma in his free time.
ทุกเย็นหลังเสร็จงาน เขาจะนั่งสมาธิ
Every evening after work he would meditate.
เขาเรียนรู้เรื่องกรรม ความไม่เที่ยง และการปล่อยวาง
He learned about karma, impermanence, and letting go.
แม่ของเขายิ่งภูมิใจในตัวลูก
His mother became even more proud of her son.
เมื่อแม่หายดี ทีปะก็ยังคงดูแลเธอไม่เปลี่ยน
Even when she recovered, Tipa continued to care for her.
เขาบอกว่า แม่คือดอกไม้ที่งดงามที่สุดในใจ
He said, "Mother is the most beautiful flower in my heart."
และธรรมะคือแสงแดดที่ทำให้ดอกไม้นั้นเบ่งบาน
And Dhamma is the sunlight that helps it bloom.
ทีปะเติบโตเป็นชายหนุ่ม ผู้เปี่ยมด้วย ความดี และไม่เคยลืมผู้มีพระคุณ
Tipa grew into a man of virtue, who never forgot his benefactor.
ข้อคิดจากเรื่อง หัวใจของแม่ เรื่องนี้สอนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของ ความกตัญญู ซึ่งเป็นรากฐานของความดีงามในชีวิต ไม่ว่าเราจะเติบโตไปมากแค่ไหน ความรักและความเสียสละของแม่ย่อมไม่มีเงื่อนไข และไม่มีวันลดน้อยลง เช่นเดียวกับทีปะที่แม้ชีวิตจะลำบาก แต่เขาไม่ย่อท้อ และไม่เคยลืมผู้มีพระคุณ คือแม่ของเขา ทีปะไม่ได้แค่ตอบแทนบุญคุณแม่ด้วยการทำงานหาเงินซื้อยา แต่ยังเติมเต็มหัวใจของแม่ด้วยความรัก ความอ่อนโยน และความใส่ใจอย่างแท้จริง เขาไม่บ่นแม้ต้องลำบากเจ็บตัว เพราะเขาเห็นความสุขของแม่สำคัญกว่าความเหนื่อยของตน นอกจากนี้เรื่องยังเน้นถึงการพัฒนาจิตใจผ่านการศึกษาธรรมะ ซึ่งช่วยให้ทีปะเติบโตอย่างมีปัญญา และเมตตา การรู้จักธรรมะทำให้เขามองโลกด้วยความเข้าใจ ไม่ยึดติด และมีความสงบในใจ แม้เจอกับความทุกข์ยากก็ตาม เรื่องนี้เตือนใจให้เราระลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ และหากมีโอกาส ควรตอบแทนด้วยความจริงใจ ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินหรือคำพูดสวยงาม แต่รวมถึงการกระทำที่มาจากความรัก ความเสียสละ และการเป็นคนดีที่พ่อแม่ภูมิใจได้อย่างแท้จริง